นี่ หมูเด้งอะไรอีกแล้ว ก็ เอาฉันขอตัวนี้มาได้ไหมไม่ได้ฉันไม่เอามา ไม่จะเอามา ไม่ฉันไม่ให้เอามา ไม่นะ โอเคก็ได้เอามาก็เอามา เออก็ได้ ว้าว นี่กาฟิล อะไรล่ะ เขาเกือบโดนยิงไปแล้ว นี่เอาฉันมาทำไมเนี่ยฮะ ไม่รู้แหละแต่ว่าฉันอยากพามาด้วยนายมาด้วยอ่ะ พาฉันมาไม่ได้นะฉันต้องกลับเข้าไป ฟุบ ปิดประตูซะ อ้าวเฮ้ยทำอย่างนี้เลยเหรอจะให้ฉันกลับไปยังไงอ่ะ แต่ถ้านายอยู่ไปนายก็ตายเปล่าๆนะไม่อ่ะ ฉันไม่ได้ตายเปล่าๆฉันต้องตายอย่างล้ำค่าสิ ฉันจะปกป้องเพื่อนของฉันนะ อะเอ้ย เท้านายเหม็นมากเลยเพื่อน ให้คะแนนเท่าไหร่10 เต็ม 10ไปเลย เอาละ ใจเย็นๆก่อนละกัน แต่ว่าหมูเด้งอะไรเหรอ ทำไมเรามาอยู่ในที่สายรุ้งอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหน ฉันเนี่ยแหละที่ฉันไม่อยากให้พาผู้นายมาเนี่ยแหละนายชอบไปที่มั่วๆ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรแย่ๆมาไล่ฆ่าแล้วนะ ฉันก็ว่างั้นอ่ะคงน่าจะเป็นเฮ้ยหมูเด้งนั่นอะไรอ่ะ จริงนี่มันมาจากไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกัน นี่หมูเด้งอะไร นั่นไหนปรับนี่มาจากไหนกัน <coughs> น่ะมันจะทำ เอาฮะ เดี๋ยวมันจ้องหน้าพวกเรา มันจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอน ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ และ ไอ้ฉันลอยขึ้นฟ้าแล้วช่วยด้วย อาฉันโดนเดี๋ยว ฉันลืมไปนี่มันสุดหน้าจอแล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าปลาบื้อเบ้ แต่เว้ยฉันกระโดดเดี๋ยว ทำไมฉันลอยเนี่ย เฮ้ยไม่มันดันฉันขึ้นไปโอ๊ยโอ้ ฉันเหลือแต่เท้าเนี่ยปลาดันฉันไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้วเอ้ยรอด้วยดิว่า ปลาดันเย่แล้วว่า มันจะไปไหนสักที่หนึ่งอะ เจ้าพวกนั้นบื้อมากเลยใช่ไหมทุกคนฮะ เป็นไงบื้อไหมล่ะทุกคนสองตัวนั้นอะ เออฉันว่าฉันต้องกลับโลกแล้วนะ เออแย่จังกลับดีกว่า นี่พวกนายอย่ากลับดิใช่อย่ากลับ อย่ากลับอย่ากลับได้ไหมขอร้อง มาฉันจะกลับอ่ะเรื่องของฉันดิ ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย ฉันจะกลับเพื่อนไม่กลับก็ได้ เอาจริงๆฉันก็ไม่อยากกลับเหมือนกันหรอกแต่ว่าฉันไม่อยากอยู่ที่เนี่ยมันน่าเกลียด เหรอ อ่ะเราไม่รู้จะเดินไปที่ไหนอ่ะ ฉันก็ไม่รู้แต่ว่าไปด้วย อึ๊บอึ๊บไปเกาะไปด้วยสิ นี่กาฟิลอะไรนี่ทำไมเรามาอยู่ในนี้เนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหนถ้าพวกเราตุย เราจะทำยังไงดี แต่ว่าปลาพวกนี้มันก็เหมือนมันจะไปที่ไหน สักที่หนึ่งนะ พวกเราต้องดูมันก่อนอะ ฟืบ มันว่ายตัดหน้าฉันไปแล้ว ฟืบฟืบฟืบ เหมือนเจ้าปลาสีตัวนี้มันทำอะไรอะเอาล่ะ ฉันขอดูแบบมาโจกราฟีได้ไหมนี่ คนไทยอะไร คนไม่ใช่คนไทยดิคนภาคนั่นแหละคนไทยหรือคนภาคอะไรเรียกสองชื่อ นี่ ช่วย ทำให้พวกเราเห็นการเดินทางของปลาพวกนี้แบบในกล้องได้ไหมได้สิ ฉันด้วยช่วยขอดูด้วย นายจะดูเหรอดูสิทำไมล่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ก่อนนับแป๊บหนึ่ง ไหนอะตารางไม่เห็นจะมีเลย นี่ฉันไม่ได้ทำแบบนี้มันก็เป็นการบอกไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหน พอได้ภาพจริงอะทำไม่ได้หรอกถ้าจะเอาตัวแบบนี้ไปใส่อะ มันใหญ่ไป อ๋อเข้าใจละ สีม่วงคือตัวนี้สีเขียวคือตัวนี้สีฟ้าคือตัวนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองคือตัวนี้ สีมันไหนเลยไหม ไม่ฉันสีแทนโอเคช่างมันเถอะแต่ก่อนอื่น ฉันจะตั้งภาพแล้วนะนี่ กาฟิล สีม่วงไปไวเฮเดี๋ยวสีเหลืองก็ตามมาเหมือนจะเป็นพวกกันนะ เดี๋ยวทำไมโอ้ไปไวกันแล้วอ่ะ สงสัยคงจะมีบางอย่างละมั้ง ฉันว่า เฮ้ยมันมีแดงๆมาข้อไอ้แดงๆนั่นคือ ตัวที่มันจะมากินปลาใช่ไหมครับใช่ แต่พวกมันหนีแล้วอุ้ย เดี๋ยวตัวฟ้าโดนกินไปแล้วอุ้ย ตัวฟ้าโดนกินเรียบร้อยเมียบ ไม่ ปลาตัวนี้นี่ ถ้าปลาตัวไหนหงายท้องหมายความว่าตัวนั้นตายเรียบร้อย ไม่ฉันไม่อยากมันตาย แล้วสามตัวนั้นมันจะหนียังไง ฮะไอตัวม่วง บังเอาไว้เหรออุ้ยกล้าหาญมาก เอาหลบ ไม่มันหลบอ๋อ ชีวิตมันหนีไป มันพาเพื่อนหนีไปแล้วโอ้ มันจะไปไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้แหละ ไหนว่ามันตามมาแล้วตัวใหญ่หนีเร็ว ไม่มันเจอทางกั้นน้ำเรียบร้อยมันจะไปยัง ไงแต่เหมือนตัวใหญ่ ไม่มันกัดมันกินสีเขียวเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวนะ เอาหายไปแล้วไอ้ตัวใหญ่หายไป แต่ว่ามันยังอยู่นะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไม่มีเดียไอ้ตัวเหลืองมันล่อ รอดแล้วทำไง ฟึบเอ้า <coughs> ฉะนั้นไอ้นั้นพังแล้ว ตัวใหญ่สรุปไปแล้ว สรุปไปแล้วตัวใหญ่สรุปไปแล้ว ไอ้สองตัวนี้หนีหนีหนี หนีมาเร็วหนีมาเร็วหนีมาหนีมาทำไมเจ้าสด หนีมาเร็วหนีมาหนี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  มาเร็วหนีมาหนีมาหนีมาเร็ว นี่ไม่นะมันจะโดนแล้ว เหมือนจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ด้วยนะ ฉันว่ามัน ต่อตัวกันทำไม อย่าบอกนะ ว่ามันโล่อะไร ฉันต้องดูหน่อยแล้วมันทำอะไรกัน ดูสิ ไม่ เดี๋ยวมันปล่อยอาหารไม่อะแล้วมันทำอะไรกัน เฮ้ยมันติดตัวออกห่างกัน แต่ตัวดึงหายไปจากแบบเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเหมือนมันทำอะไรบางอย่างงั้นนะเหมือน ไม่ ไม่เดี๋ยวสีเหลืองห้ามไว้ห้ามสิ สีเหลืองห้ามไว้ห้ามมันต้องห้ามไม่ได้ เดี๋ยวมันห้ามแล้วมันห้ามแล้ว เฮ้ย ไม่สีม่วงอย่าอย่า อย่านะขอ เนาะ สีม่วงกินแล้ว <coughs> สีเหลืองหนี <coughs> เรียบร้อย มาออกแต่ มานี่แล้วพวกนั้นโอ้ข้าสิ <coughs> ข้าสีม่วงเรียบร้อยแล้วทำไงดี ใจก็ไม่รู้แหละปล่อยตายดีไหมไม่นั่นปลาเลยนะ ชุบ เอาเฮ้ย มันไม่เหลือแล้วอ่ะ ยี่เหมือนมัน รวมตัวกันแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวมีตัวอะไรใหญ่มาก เย่มันกินสีแดงแล้วเงียบ เงียบเย่มัน เงียบ เดี๋ยวตัวนี้มันหนี หนีไปจะปลาโอ้โหมันไล่กันอยู่ ตัวใหญ่มาแล้วเย่เว้ยแล้วเย่แล้วเกิดอะไรขึ้นใช่นั่นสิทำไงดี เออ เย่แล้ว ไม่ไม่จะ ไม่ ไม่เจ้าปลาอย่าตายนะอย่าอย่า อย่าอย่า อย่านะ ไม่เจ้าตัวใหญ่มันจะกินเหรอ มันไม่กินเนี่ย เดี๋ยว มาแตะมาชุดนี้ <coughs> เรียบร้อยแล้ว ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ฉันรู้สึกว่านาโซด้านี่เริ่มแปลกๆแล้ว ฉันรู้สึกว่าเริ่มมี รอยยิ้ม ขึ้นตรงกลาง ก่อนที่จะเป็นแบบนี้ หมายความว่ายังไงเหรอ เขายิ้มเหรอเจ้าว่าเขามีความสุข ที่จะได้ นี่ เขาทำอะไร เขากำลังเพิ่มฟันเข้าไปในปากเขา นี่เขาไม่มีฟันด้วยซ้ำ แต่ เขาจะทำให้ได้ และ มันกำลัง จะ ไม่จริง เดี๋ยวทำไมมันเป็นหน้าอย่างเงี้ย อ๋อหน้ามันหลุดได้ ไม่ เดี๋ยว เขาก็หายไปด้วยแฮะ ไม่ปลาตุยหมดแล้วโอเค เลิกได้ละ นี่ปลาตุยหมดแล้วใช่ไหมทุกคนใช่ ดูปลาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเอาล่ะแล้วสิ่งที่เหลือล่ะ อ่ะได้เวลา หมูเด้งดูดขยะหลบเร็ว เป็นไงว่ายเนื้อเสียง น่ะ เหรอ เนื้อเสียงจริงๆเหรอ แต่วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอยาก สักอย่างนะโอเคจะพาฉันไปที่ไหน เดี๋ยวรอบต่อไปฉันจะพารู้จักกับ บล็อปเปอร์เองใครคือบล็อปเปอร์อ่ะเดี๋ยวนายก็ได้รู้จักเขาใน EP episode หน้า EP หน้า แต่เขาจะเป็นคน ที่ บ้าๆหน่อยนะอย่าลืมละกัน ส่วนหน้าจะเป็นเขาที่จะต้องเจอเขาติดอยู่ตามกำแพงแต่แบบ นี่นายจะต้องทำอะไรเนี่ยฮะ นายจะพูดอะไรของนาย มันมีจริงๆนี่พวกเรามาอยู่ในดินแดนมืด ฉันจะรู้สึกว่าเขาก็อยู่แถวนี้แล้วนะ ฉันว่ามี3ตัว ก็ได้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย